สวัสดี FC อาจารย์น็อตสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ผมได้รับโจทย์จากลูกค้าครับผม ให้รีวิวพิณให้หน่อยนะครับ ต้องการพิณออกงานนะครับผม สเปคออกงานนะครับผม ก็เลยคัดมา 3 ตัวครับ คัดมา 3 ตัวครับ เล่นได้ 5 เสียงทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผม เนาะ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ คัดมาให้เลยนะครับ ให้เลือกเลย ได้โจทย์จากลูกค้าครับ ลูกค้าอยากได้พิณเพื่อจะออกงานครับ สเปคออกงานว่างั้นนะครับผม อ่ะ มาเริ่มตัวแรกกันเลยครับผม ตัวแรกนะครับเป็นพิณไม้มะเกลือนะครับผม เป็นทรงถุงเงินครับ นะครับ ตัวนี้ 5,990 บาทนะครับ ไปอย่างไวนะ เดี๋ยวรีวิวทีละตัวนะครับ ตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นพิณไม้ประดู่นะครับ ทรงหยดน้ำนะครับผม ตัวนี้ 2 PU เหมือนกัน เล่นได้ 5 เสียงทุกตัวนะ ย้ำก่อนนะครับ ตัวนี้ขอเว้าลาวนะครับเด้อ ตัวนี้ 5,990 เหมือนกันครับผม เล่นได้ 5 เสียงนะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นพิณไม้ประดู่ ทำสีแปะหน้าไม้เมเปิลครับ ตัวนี้ 5 เสียงเหมือนกันครับผม เล่นได้ 5 เสียงเหมือนกัน ตัวนี้ 5,590 บาทนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ครับ เป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำ อะไหล่ทองครับ เนาะ ตัวนี้ 6,990 บาทนะครับ 6,990 บาทนะครับ เนาะ อันนี้ย้ำนะครับผม ย้ำก่อนนะ พิณในนี้จะเป็น นะครับ